อยู่กันท่ามกลางสีเขียวมันก็ช่วยให้จิตใจเนี่ยสงบขึ้นนะและที่จริงมันก็เป็นการเชื่อมโยงของสมองนะฮะ neuroscience ที่แบบพอเราเห็นสีเขียวเนี่ยสมองเนี่ยมันจะไปลิงก์กับตัวใบไม้ใบหญ้าพอลิงก์กับใบไม้ใบหญ้าเนี่ยมันจะไปดึงความรู้สึกที่เราคุ้นชินกับใบไม้ใบหญ้าซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะรู้สึกสบายๆไงมันอยู่ในป่าเขาอะไรแบบนั้นดังนั้นพอเราเห็นสีเขียวเนี่ยสมองมันก็จะดึงไอ้ความจำสี ซึ่งมันจะพ่วงไปกับอารมณ์มากับความจำสีนั้นด้วยนะแล้วก็จะรู้สึกเช่นนั้นหรือถ้าเอาละเอียดขึ้นเนี่ยแต่ละสีเนี่ยก็จะมีความถี่ที่แตกต่างกันม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเนี่ยม่วงก็จะพลังงานสูงสุดแดงก็พลังงานต่ำสุดอินฟราเรดม่วงก็อัลตราไวโอเลตแบบนี้นะครับผมซึ่งความถี่ของแสงตรงนี้ที่มันจะเป็นสัตว์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้เนี่ยมันมีผลต่อกลไกการทำงานของสมองฮะ <laughs> ดังนั้นเวลาเรานั่งเข้าไปปุ๊บเนี่ยสมองก็จะทำงานด้วยความถี่ด้วยพลังงานเนี่ยซิงก์กับไอ้สีที่เราเห็นดังนั้นเวลาเราเห็นสีร้อนๆสีแดงๆแบบนี้เราจะรู้สึกบางทีมันรู้สึกร้อนไปด้วยเป็นการทำงานในเรื่องของความถี่แบบนี้ด้วยหรือแม้กระทั่งเนี่ยพอสมองมันทำงานแบบนั้นเนี่ยมันจะสั่งไอ้ตัวต่อมไร้ท่อต่างๆเนี่ยให้มีปฏิกิริยาตามที่มันนั่นด้วยอย่างเช่นที่เราเคยได้ยินกันเนาะร้านอาหารเนี่ยมักจะต้องใช้สีส้มในการเป็นสีกำแพงเพราะว่าพอเราเห็นสีส้มปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เกิดความร้อนเล็กขึ้นมานะเหมือนน้ำย่อยมันจะเริ่มทำงาน <laughs> เผาผลาญจะเริ่มหิวนะแล้วต่อมในสมองก็จะหลั่งสารออกมานะให้เกิดความรู้สึกอยากกินนะดังนั้นร้านอาหารที่กินสีส้มเนี่ยเขาเคยทำสำรวจมาเนี่ยก็มักจะมียอดสั่งต่อคนเนี่ยลูกค้าต่อหนึ่งคนเนี่ยสูงกว่าร้านที่แต่งแบบ soft ๆนุ่มๆซึ่งก็หลักความจริงง่ายๆนะลองนึกภาพสิร้านที่แต่ง soft ๆนุ่มๆบางทีเราก็กินแล้วก็จะรู้สึก chill รู้สึกจะสบายพอใจละแต่พอมันร้อนๆบางทีมันรู้สึกอีกจานนึง <laughs> อีกจานนึงนะครับผมก็ประมาณแบบนี้ฮะเรื่องของสีมันก็จะมีผลโดยตรงกับสมองแล้วตัวสมองมันก็มีผลกับจิตใจครับผม